น้ำจิ้มซีฟู้ดกินกับเมนูอะไรในเซเว่นแล้วอร่อย ขวดนี้เคยรีวิวไปแล้วนะ แต่ตอนนั้นมีขายแค่ในโลตัสอะตอนนี้มีขายในเซเว่นแล้วโคตรดี มีน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดๆนะ เอามากินกับข้าวกินกับอะไรก็อร่อย เดี๋ยวมา mix เมนูง่ายๆแต่อร่อยมากๆกัน ใช้ไข่กุ้ง แล้วก็เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดซีพีสูตรมะนาวลงไปผสม แซ่บซีดครบรสหอมมะนาวแท้สดใหม่เหมือนตำเอง ถูกปากคนไทยแน่นอน ได้แบบนี้แล้วก็เอามากินกับข้าวผัดกุ้ง เสร็จแล้วก็เอามาราดใส่ข้าวผัดกุ้ง ดูแซ่บขึ้นมาทันที Feel เหมือนใส่พริกน้ำปลาแต่แซ่บกว่า อีกแบบคือเอามากินกับออหมู เอาออหมูไปจิ้มไปเลยตักให้มีไข่กุ้งขึ้นมาด้วยนะ อร่อยมาก รสชาติจัดจ้านกว่าเดิม เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบขวดที่อร่อยที่สุดเท่าที่เคยกินมาแล้วนะ ตัวนี้ตัวดังเลย อร่อยอะแต่หาซื้อยากไปหน่อย ตอนนี้มีขายในเซเว่นสักทีน้ำตาจะไหล ถ้ากินไม่หมดก็เก็บเอาใส่ตู้เย็นได้ เขาทำมาจากของสดอะเอากลับมากินใหม่ก็ยังอร่อยเหมือนเดิม แล้วพรุ่งนี้จะกินเมนูอะไรกับน้ำจิ้มซีฟู้ดดี